แดดมาแยงตา น่า
กราบนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็สามเณรทุกองค์เลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีนักท่องเที่ยวด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่โซนแสดงสัตว์ของสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับอยู่ในภายใต้การดูแลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับผมตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงฟ้าห่วนนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 1,217 ไร่นะครับผม ส่วนด้านในนะครับจะมีโซนแสดงทั้งหมด 13 โซนด้วยกัน สำหรับโซนแรกนะครับที่เราจะไปดูอยู่ด้านหน้าเรานี้เองนะครับอันนี้คือโซนของสัตว์เท้ากีบไทยหรือว่ากวางไทยนั่นเองนะครับ
แพนด้า เรียกแพนด้าอ่ะร้อยร้อยให้แพนด้า ไม่ใช่
โซนนี้จะมีอยู่ 4 ชนิดนะครับผมก็จะมีกวางป่าลงละมั่งเก้งแล้วก็เนื้อทรายนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผมด้านในจะเยอะมากเลยนะครับ
มันไม่มีกล้องมันไม่มีตัวจับ
จะเป็นกวางไทยทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชนิดแรกก่อนนะครับผมด้านขวามือนะครับตัวใหญ่ๆมีเขาด้วยนะครับในตะข่าย ตัวนี้คือกวางป่าเพศผู้นะครับวิธีแยกเพศของกวางให้สังเกตดูที่เขานะครับตัวผู้จะมีเขาตัวเมียจะไม่มีเขานะครับส่วนกวางป่าเป็นกวางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดากวางไทยนะครับตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะมีเขา4กิ่งถึง6กิ่งส่วนตัวเมียจะตั้งท้อง8เดือนตกลูกได้ครั้งละ1ตัวนะครับ ตัวเมียจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม ดูดีๆนะครับผมไม่ใช่ควายน้อยนะครับ แยกเพื่อควบคุมปริมาณของกวางนะครับผม ใช่ครับผม
ถ่ายไว้เยอะกล้อง
กวางป่าอีกชื่อหนึ่งของเขานะครับผมก็คือกวางม้านะครับผมเขาจะมีขนคล้ายๆกับม้านะครับมีขนที่แหวงคอแล้วก็มีหางเหมือนม้าเลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับผมจะมี1ชนิดนะครับตัวนี้จะมีลักษณะขาเรียวๆขนสีน้ำตาลออกเหลืองๆนะครับ ตัวนี้คือละองละมั่งนะครับผมตัวผู้เรียกละองตัวเมียเรียกละมั่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันแต่ว่าเรียกไม่เหมือนกันนะครับที่เราเห็นก็จะเป็นละมั่งนะครับผมละองจะมีเขาด้วยนะครับ ส่วนตัวเล็กๆนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ผมตัวเล็กๆขาป้อมๆที่เราเห็น อันนี้ไม่ใช่ลูกกวางนะครับ ตัวนี้คือกวางเนื้อทรายนะครับ กวางเนื้อทรายเป็นกวางขนาดกลางมีลำตัวขนาดเล็กนะครับ ผมเขาจะมีขนสีคล้ายๆกับดินทรายนะครับ ผมเงาๆนิดหนึ่งนะครับ ส่วนในตะข่ายด้านขวามือนะครับ จะเป็นเก้งนะครับ จะมีเก้งเผือกด้วยนะครับ ตัวสีขาวๆอยู่ด้านในสุดเลยนะครับ ผม ขวามือสุดนะครับ เก้งเผือกตัวนี้ชื่อว่าคุณทูบนะครับ คุณทูบย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตนะครับผม
ถ่ายไม่ถึงอ่ะ
สำหรับเก้งเผือกเป็นสัตว์พระราชทานนะครับ ผมในโลกนี้มี9ตัวเท่านั้นเองนะครับ ทั้ง9ตัวก็จะอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับ
มองไม่เห็นอ่ะมันถ่ายไม่ถึง กล้องมันกล้องระยะสั้น
แล้วก็จะมีเก้งแดงด้วยนะครับผม สำหรับเก้งภาษาอีสานบ้านเราเรียกว่าฟานนะครับ ปัจจุบันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองล่าไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกวางที่พบเจอได้ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปนะครับ อันนี้คือโซนของสัตว์เท้ากีบต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกวางต่างประเทศกันบ้างนะครับผม
ถ้าเดินมันจะเดินได้มันจะเดินถ่ายได้ เหมือนมันไม่ใช่สวนสัตว์อ่ะเหมือนเป็นแบบว่า ป่าเลยอ่ะ ป่า มันมีจากสวนสัตว์เป็นป่าเลย
เดี๋ยวเรามาดูชนิดแรกก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับกำลังกินหญ้าอยู่นะกำลังกินใบไม้อยู่นะครับ จะมีหนึ่งตัวนะครับที่มีลักษณะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ตัวนี้จะมีขนสีเทานะครับ มี ลำตัวเหมือนวัว มีหน้าเหมือนม้า มีเท้าสีขาวดำด้วยนะครับ ตัวนี้คือนิลกายนะครับผม นิลกายหรือว่าวัวสีน้ำเงินนะครับผม เป็นสัตว์ตระกูลแอนติโลปนะครับ ตระกูลเดียวกันกับพวกวัวควายแพะแกะนะครับ ไม่ใช่ตระกูลกวางนะครับ เป็นสัตว์ที่มาจากประเทศอินเดียนะครับสำหรับนิลกาย ส่วนกวางตัวใหญ่ๆนะครับผมที่เราเห็นจะเป็นกวางบาลาซิงนะครับ ชื่อสามัญคือกวางบาลาซิก้านะครับ
บาลาซิงแสดงว่ายังไม่ได้เปิด
เป็นกวางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดากวางนะครับคำว่าบาลาซิงมาจากภาษาอินเดียนะครับ แปลว่า 12 นะครับ ตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะมีเขา 12 ถึง 14 กิ่งนะครับผม ส่วนตัวเล็กๆนะครับ มีลายจุดๆสีขาวนะครับ ตัวนี้คือกวางซิก้านะครับ กวางซิก้าจะมีลวดลายคล้ายๆกับกวางดาว แต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์กันนะครับ ตูดของเขาจะเป็นรูปหัวใจหรือว่ารูปใบโพธิ์ด้วยนะครับผม มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับกวางซิก้า
มองหน้า
เขาจะชอบมองดูคนนะครับสำหรับกวางซิก้า
หาเรื่องอ่ะ
เพราะว่าเราพาคนมาให้เขาดูทุกวันนะครับ
มันโดนตัดเขาอ่ะ
งอนดิงอน
ที่เห็นกวางตัวผู้บางตัวโดนตัดเขานะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาเป็นฤดูผสมพันธุ์ของกวางนะครับ ตัวผู้เขาจะต่อสู้กันอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับ ผมเจ้าหน้าที่เลยจำเป็นต้องตัดเขาของเขาออกนะครับ แต่ว่ากวางจะมีการผลัดเขาทุกปีนะครับ ผมจะมีเขาหลุดและก็งอกใหม่ได้ทุกปี ใช้เวลา 4-5 เดือนเขาของเขาก็จะยาวเท่าเดิมนะครับ
โอ้ทำร้ายอ่ะปล่อยมันสัตว์ตายดิ
พาหลวงพี่มา ชมธรรมชาติ
ส่งทำไมคะ
เผื่อไปสร้าง ส่วนอาหารของกวางนะครับ ผมก็จะเป็นพวกใบไม้ใบหญ้าผลไม้แล้วก็เปลือกไม้บางชนิดนะครับ อาหารหลักๆเลยก็จะเป็นใบไม้นะครับรองลงมาก็จะเป็นหญ้านะครับผม
บอกถ่ายดู เนี่ยถ้าใครถ่ายตรงนี้
น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับในโซนของกวาง เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปนะครับ จะเป็นโซนของอาณาจักรสัตว์นักล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารกันบ้างนะครับ
อุ้ยเอาลูกกูตกใจเลย
สำหรับ สะพานที่เราข้ามมาทั้งสองโซนนะครับ อันนี้คือสะพานลูกระนาดนะครับ ผมกวางเป็นสัตว์ประเภทเท้ากีบไม่สามารถข้ามสะพานนี้ได้นะครับ มีไว้ป้องกันกวางออกนอกบริเวณนะครับผม ระยะทางอีกประมาณ 300 เมตรนะครับ ก็จะถึงโซนของอาณาจักรสัตว์นักล่าแล้วนะครับ
จริง
ช่วงนี้เดี๋ยวเปิดแอร์ให้นะครับผม เปิดแอร์เบาๆนะครับ ด้านข้างจะเป็นถนนปั่นจักรยานนะครับเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้นะครับผม แต่ก่อนยังไม่มีนะครับ ปั่นรอบเดียวรับรองกล้ามขาขึ้นเลยนะครับผม
อะไร
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะครับผม อาณาจักรสัตว์นักล่าโซนแรกจะเป็นโซนของสิงโตแอฟริกานะครับ
นี่ลงได้
เนี่ย ลงได้ก็จะลงได้
อันนี้จะเป็นอาณาเขตของเจ้าป่านะครับผม
แล้วสิงโตหลุดมาตัวนึง
เจอสิงเงิน
เจอนี่เตะปากแตก เจออนาคอนดาอนาคอนดาเลย
อยู่ด้านขวามือนะครับโซนนี้จะมีอยู่2ตัวนะครับอยู่ในถ้ำตัวหนึ่งนะครับ
โอ้มันต้องลงไปถ่าย
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างรั้วฝั่งโน้นนะครับผมด้านหน้านะครับ ข้างในจะเป็นตัวเมียนะครับตัวผู้จะมีขนที่แผงคอด้วยนะครับผม ตัวอ้วนมากเลยนะครับ ส่วนนี้ตัวผู้ชื่อว่าวีโก้นะครับตัวเมียชื่อว่าน้องน้ำตาลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวผู้ใกล้ๆกันนะครับ สิงโตเป็นสัตว์ตระกูลแมวนะครับเขาจะมีอุปนิสัยคล้ายๆกับแมวเลยกินนอนเล่นไม่ชอบน้ำนะครับเขาจะนอนวันหนึ่ง18 ชั่วโมงถึง20 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับ
ไปเป็นสิงโตดิ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
เป็นสัตว์เมืองร้อนนะครับผมมาจากทวีปแอฟริกาใต้นะครับ <laughs> นอนน้ำลายไหลนะครับแลบลิ้นเลย แต่แสบแท้เขาอะ ตัวนี้วีโก้นะครับแล้วก็น้องน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของเสือโคร่งขาวนะครับผม อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ กำลังเดินอยู่เลยนะครับผม ตัวนี้มี1ตัวนะครับตัวนี้ชื่อว่าน้องวาเลนไทน์นะครับอายุ10ปีเกิด14กุมภานะครับเจ้าหน้าที่เลยตั้งชื่อให้ ว่าวาเลนไทน์นะครับ สำหรับเสือโคร่งขาวนะครับเกิดจากภาวะด่างทางยีนนะครับทำให้ขนของเขาเป็นสีจางๆออกขาวๆนะครับไม่ใช่เสือเผือกนะครับถ้าเสือเผือกนี้จะขาวทั้งตัวเลย เขาจะมีขนสีขาวนะครับมีลายสีดำมีดวงตาสีฟ้าด้วยนะครับผม
คนฝรั่งไง
สีสวยมากเลยนะครับ
เสือฝรั่งอะ เสือฝรั่งตาสีฟ้า
เป็นสัตว์ตระกูลแมวนะครับเช่นเดียวกันกับสิงโตแต่ว่าเสือโคร่งเขาสามารถปีนต้นไม้ได้ว่ายน้ำเป็นด้วยนะครับ เป็นสัตว์ที่รักสันโดษนะครับชอบอาศัยอยู่แค่ตัวเดียวนะครับผมไม่ชอบอยู่เป็นฝูง
คือมันมองไม่เห็นจริงๆมันถ่ายไม่ถึง
หาไม่ถึง
เดินไปเดินมานะครับผม
มันถ่ายไม่ถึงอาจารย์กล้อง ต้องระยะสั้น
อันนี้มันเอาไว้ถ่ายแบบ
ระยะสั้น
ระยะสั้นแล้วก็ มันได้ประมาณเนี้ยถึงตรงนี้ตรงข้ามของเรา
เออแค่นั้นแหละ
คือ ตรงนั้นก็เริ่มไปก็คือเริ่มเบลอนิดนึง
ไม่ได้เบลอคือมันมองไม่เห็น
ไปนู้นก็
มันเหมือนเรามองตามเราได้เหมือนแบบ
โซนนี้จะเป็นโซนของสิงโตขาวนะครับผมสิงโตขาวจะมีขนาดใหญ่กว่าสิงโตแอฟริกานะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับผม ตัวใหญ่นะครับสีสวยมากเลยนะครับผม หน้าตาน่ารักเหมือนแมวบ้านเราเลยนะครับ
ฟ้าต้นไม้บัง
เข้าไปกอดเขาได้นะครับผม แต่ว่าออกมาไม่ได้นะครับ โซนนี้ตัวผู้ชื่อขวัญตัวเมียชื่อข้าวนะครับผมขวัญกับข้าวนะครับ
พี่น้องกันนะ
ตามธรรมชาติแล้วนะครับสิงโตเขาจะอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นฝูงนะครับ6ตัวถึง12ตัวนะครับหรือมากกว่านั้นต่อฝูง จะมีตัวผู้เพียงแค่1ตัวนะครับเป็นจ่าฝูงนอกนั้นจะเป็นตัวเมียหมดเลยนะครับ ตัวเมียจะมีหน้าที่เป็นฝ่ายล่าเหยื่อนะครับหาอาหารแล้วก็เลี้ยงลูกนะครับผมหาได้จะให้ตัวผู้กินก่อนตัวเมียค่อยกินทีหลังนะครับผม ส่วนอาหารของเขานะครับก็จะเป็นเนื้อสัตว์สดๆนะครับผมของเราก็จะมีจากเบทาโกนะครับเป็นเนื้อสัตว์ปลอดสารพิษมาส่งให้อย่างดีเลยนะครับ
ทอดได้ไหมครับ
ส่วนอาหารที่โปรดปรานนะครับจะเป็นเนื้อเด็กดื้อนะครับผมก็จะชอบมากเลยนะครับ เมื่อเช้านี้จับมาให้หลายคนแล้วนะครับผู้ปกครองบอกเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะครับ ใครดื้อฝากไว้ได้นะครับผมไม่ต้องพากลับด้วยนะครับ
ฮะ
เอออาดไปเลย
ส่วนนั้นน่าจะเป็นจุดเดินชมนะครับมี5โซนด้วยกันก็จะมีโซนของเสือโคร่งอินโดจีนนะครับบ่อจระเข้ยักษ์น้ำจืดน้ำเค็มเสือดำเสือดาวแล้วก็งูหลามทองนะครับด้านหน้าน่าจะมีโชว์ให้อาหารเสือโคร่งอินโดจีนนะครับผม เราน่าจะมาทันช่วงท้ายๆนะครับ เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวเดินชมให้ครบทุกโซนเลยนะครับ
มันไม่ได้เดินนะมันถ่ายไม่ได้
ซ้ายมือเป็นเสือโคร่งอินโดจีนนะครับโซนนี้มี2ตัวเป็นพี่น้องกันนะครับผมตัวผู้ทั้งสองเลย
อย่าเฝ้าอย่า
เดี๋ยวเราให้รถจอดก่อนนะครับผม ชมเสือเสร็จแล้วนะครับด้านหน้าเป็นบ่อจระเข้ยักษ์น้ำจืดน้ำเค็มนะครับเสือดำเสือดาวแล้วก็งูหลามทองนะครับห้องน้ำร้านค้าอยู่ด้านขวามือนะครับผม ลงชมได้เลยนะครับผม
ว่าอย่าง
พี่เลี้ยงเด็ก โอ้ พี่ลงเปล่า อยู่ข้างบนก็ได้นะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เทพกับน้องนมเย็นเลยครับผม เป็นไงบ้างครับไปเจอในป่านี้หมดสิทธิ์ออกมาบอกเพื่อนนะครับว่าเจอเสือนะครับผม โอกาสหน้าขอเชิญเที่ยวสวนสัตว์อุบลราชธานีใหม่นะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ครับผมยังไม่ต้องรีบนะครับ ตรงนี้เป็นจุดพักรถรถจอดรอประมาณ 15 นาทีอยู่แล้วครับ เดินไปดูด้านหน้าได้ครับ มีจระเข้ยักษ์น้ำจืดน้ำเค็มครับ ดูหลังครับ รถจอดรออยู่แล้วครับลงไปดูได้เลยครับรถจอดรอประมาณ 15 นาทีอยู่แล้วครับไป
เสือกำลังนอน กินเนื้อ
เขาเรียกว่าเสือนอนกิน
โอ้เสือนอนกิน
อย่ามีความสุข
ด้านหน้าจะมีจระเข้ยักษ์แล้วก็เสือดำเสือดาวแล้วก็งูหลามทองนะฮะใครจะเข้าห้องน้ำก็ขวามือครับร้านค้าก็อยู่ขวามือ น้องๆไม่ปีนรั้วนะครับผู้ปกครองดูแลบุตรหลานด้วยนะครับผม รถจอดรอ 15 นาที จอดรอ 15 นาที เราดูให้ครบทุกส่วนแล้วค่อยเดินกลับมาขึ้นรถนะครับรถจอดรอ 15 นาที
ไปด้วยนะครับ ระวังรถด้วยนะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นรถรางนะครับเป็นกระบอย นักท่องเที่ยวรบกวนข้ามเลยครับ
อันนี้มันใช่ไหมเนี่ย ใช่จระเข้ไหมเนี่ย นั่นเห็นไหมเนี่ยตัวใหญ่บึ้มบิ๊กบึ้มเลย เดี๋ยวทีเห็นไหมลูก มาดูตรงนี้ใกล้ๆย่าเนี่ย
ขอเงินใน10 บาทสี่
ตัวจริงตัวปลอมตัวเนี้ย ตัวจริงว่าสัน ตัวใหญ่มากพี่ ไอ้ตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ยนี่
ล้างมือเป็นไงบังลูกครับ เป็นจุ่มมาและตัวปลอม
เดี๋ยวเราลองเอามือไปแย่
เสือดำ นี่ครับดู มันเสือมันนอน เสือดำมันนอนตรงนู้นตรงภาพนู่น ตรงนี้ครับตรงนี้
เสือดาวเสือดาว
เสือดำ
พี่เห็นเสือดำหรอ นี่ผมไปบนตัวเขียว